ตอนที่ 4 คนอวดผัว ไปคันนี้เหรอ จริญญาถามทันที เมื่อทั้งสองมาหยุดยืนหน้ารถโรลส์รอยซ์สีเบอร์กันดี รุ่นล่าสุด หญิงสาวมองเขามองรถแล้วครุ่นคิด ยังไง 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 สู้ต่อหรือพอแค่นี้ ถ้าจะจับเขาทำผัวถาวรไหวแน่หรอ รวยมากขนาดเป็นเจ้าของรถ20 กว่าล้านเลยนะ และถ้าจะไม่ได้มีคันเดียวด้วย ถ้าลานจอดรถชั้นนี้เป็นของเขาทั้งหมด รถหรูทั้งนั้น อายุ30 กว่าปีผ่านโลกมาเท่าไหร่แล้ว และน่าจะผ่านผู้หญิงมามากมายหลายแบบด้วย ก็ทั้งหล่อเอวดีลีลาเด็ด แต่ยังครองโสดมาได้ แล้วจะมาสนอะไรกับอีผีแบบเธอ แต่ก็นะ ไหนๆก็ได้เขาไปแล้วตั้ง6 ครั้ง ถ้าเขายังไม่ตะเพิดเธอไปไหน มันก็ต้องมีติดใจเธออยู่บ้างแล้วนะ ถึงจะผ่านผู้หญิงผ่านคนสวยมาเยอะ แต่ของแปลกอะ เคยเจอหรือยัง ถึงสูงน้อย ไม่สวยมาก แต่ถ้ายากอีจีก็ได้อยู่นะ เอาวะ มั่นใจในความแปลก อีจีขอเดินหน้าต่อ เอาความแปลกเข้าสู้แล้วกัน เมื่อสรุปว่าจะไปต่อก็ยิ้มหวานให้เขา โดยไม่รู้เลยว่ารอยยิ้มที่ปรากฏออกไปนั้น มันคือยิ้มร้ายกาจ ดวงตาเจ้าเล่ห์เต็มไปด้วยแผนการ หญิงสาวเปิดประตูรถแล้วค่อยๆหย่อนกายลงไป สัมผัสกับความนุ่ม หอมหรูหราในรถ ไม่นานเขาก็เคลื่อนกายเข้ามา แล้วก็ออกรถไป โห ของแพงมันดีแบบนี้นี่เอง ออกตัวได้นุ่มนวลอย่างกับขี่ยานอวกาศ ว่าแต่ยานอวกาศขี่แล้วมันนุ่มอย่างนี้หรอ หาเปรียบเทียบมั่วตัวนะอีจี นั่งไปสักพักก็นึกขึ้นได้ จะหอบผ้าหอบผ่อนไม่อยู่กับผู้ชาย ลืมตรวจสอบอีกเรื่องหนึ่งได้ยังไง เมื่อกี้คุณบอกว่าช็อกโกแลตมีคนซื้อมาฝาก ใครกันเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถามแล้วจ้องหน้าเขา ใจจดใจจ่อ ผู้หญิง เชี่ยแล้วไหมล่ะ อีจี หรือแฟนเขาซื้อให้ แกกำลังกิ๊กกับผัวชาวบ้านอยู่หรือเปล่าวะ อายุ60 กว่าแล้ว คนที่นั่งตกตะลึงถอนใจอย่างโล่งอก เผลอยกมือแตะหน้าอกด้านซ้าย เฮ้ย ค่อยยังชั่ว บอกแล้วรีบเอามือปิดปาก พอนึกได้ว่าไม่ทันแล้วจึงรีบเอาออก ค่อยยังชั่วอะไร คิดว่าเมียซื้อให้ ผมยังไม่มีเมีย แล้วแฟนคู่หมั้นคู่หมาย คนคุยๆด้วย ไม่มีสักอย่างที่พูดมา จริงดิ หล่อวิ้งขนาดนี้ ถามแล้วเอียงคอมองอย่างจับผิด ปนระแวง เห็นเขายิ้มแยกเขี้ยว จริงสิ ถ้ามีเมียหรือคนอื่น คงไม่ฟัดไป 5-6 ครั้งหรอกมั้ง แล้วก็คงไม่ยอมให้ลูกพี่จีผูกปิ่นโตง่ายๆแบบนี้ด้วย ก็ดี เพราะอีจีไม่ชอบอยู่ในสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ถ้ายุ่งแล้วปัญหาเยอะ หล่อแค่ไหนก็ขอบาย ถึงแม้จะเสียดายมากก็ตามเถอะ แอบต่อในใจ สบายใจได้ ผมโสดสนิท คุณไม่เจอปัญหานั้นแน่นอน ก็ดี ไม่ชอบใช้ของร่วมกับใคร จริญญาบอกแค่นั้นก็หยิบช็อกโกแลตที่เหลือมากินต่อ ดีนะที่เป็นคนอายุ60กว่าเอามาให้ ถ้าเป็นหญิงอื่นที่มีวัตถุประสงค์เดียวกับเธอ ที่หวังจะจับนบ500ทำผัวถาวรแล้วก็ จะกินให้เกลี้ยงไม่ให้เหลือถึงท้องของนบ500แม้แต่ชิ้นเดียว ชนีนางนั้นจะได้ไม่เอามาอ้างว่าเคยซื้อขนมให้เขากิน จริญญาคิดอย่างชั่วร้าย เข้าใจแหม่มก็วันนี้เอง นางคงสะใจ นางคงคิดว่าตัวเองสวยเลิศเลอเหนือชั้น เมื่อไอพี่อั๋นเอาของที่เธอซื้อให้ไปปรนเปรอและเผื่อแผ่ไปถึงนาง กินของหวานไม่หยุดเลย ระวังอายุมากขึ้น เบาหวานจะถามหานะ เสียงทักนั้นทำให้ช็อกโกแลตหวานมันอร่อยในปากขมทันที หญิงสาวเก็บช็อกโกแลตเข้ากระเป๋า สำรวจหน้าท้องเป็นอันดับแรก เขาอาจอยากด่าเธอว่าอ้วนก็ได้ ถูกต้อง บางคนผอมๆก็เป็นเบาหวาน แต่ส่วนใหญ่ก็อ้วนไหมล่ะ โล่งอก อีจีไม่มีไขมันหน้าท้อง ถึงเธอจะกินจุ แต่เธอก็ชอบออกกำลังกายมากๆ ออกทีเหงื่อชุ่มโชกไปทั้งตัว ไม่เป็นสักหน่อย บอกอยู่ว่าเพิ่งตรวจโรคประจำปีมายังไงล่ะ เถียงเสร็จก็ล้วงไปในกระเป๋า ลังเลว่าจะกินต่อดีไหม ของหวานกินมากก็ไม่ดี ปกติพวกน้ำตาลเนี่ย มันจะถูกเก็บไว้ในตับ แล้วส่งไปในกระแสเลือด จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นกรดไขมัน ทีนี้พอตับทำงานไม่ทันกับปริมาณน้ำตาลที่มากเกินไปสำหรับร่างกาย มันก็จะเปลี่ยนรูปกลายเป็นไขมันสะสม ทำให้เกิดโรคอ้วนได้ พออ้วนแล้วหลายโรคก็จะตามมา เช่นกระดูกพรุน ไมเกรน ไขมันพอกตับ ไขมันในเลือดสูง หัวใจ เจอบ่อยก็เบาหวานนี่แหละ แล้วพ่อแม่เป็นไหม ไม่ จริญญาส่ายศีรษะจนผมกระจาย โอ๊ยเนาะ ถามเยอะจัง ทำอย่างกับเป็นหมอ เลิกพูดให้กลัวได้แล้ว คุณทำให้ฉันกินช็อกโกแลตไม่อร่อยแล้วนะ รู้ไหม เอ่ยแล้วค้อนควับให้นบ500วงเบริ่ม ได้ยินเขาหัวเราะหึ่ๆพอดีกับที่รถมาถึงหอพักของเธอพอดี แป๊บนะ ไม่เกิน10 นาที จริญญาบอกแล้ววิ่งปรูดออกไป <laughs> นบหัวเราะเบาๆสักพักก็แหงนหน้าออกมาหัวเราะจริงจัง <laughs> ประหลาดคน เขารอไม่นาน ไม่น่าจะถึง10 นาทีของแปลกก็ลงมาแล้วเปิดเข้ามานั่งในรถของเขาหน้าระรื่น ออกรถได้ เดี๋ยวยูเทิร์นไปทางใต้สะพานก็ถึงที่ทำงานของฉันแล้ว นบออกรถแอบส่ายหัวเบาๆสั่งอย่างกับเขาเป็นคนขับรถเลย ถ้าเทียบกับสกุณาภรรยาของราเมศแล้วสองคนนี้ขั้วบวกขั้วลบดีๆนี่เอง สกุณาเป็นผู้หญิงหวานใสดูขี้เกรงใจ พูดน้อยเงียบเงียบหยิมหยิมขี้อายมาก ส่วนคนนี้ตรงกันข้ามทุกอย่างเลย ลูกพี่จีคบกับสกุณามากี่ปีแล้ว5 ปีกว่าๆตั้งแต่ปีหนึ่งเลยล่ะ ตอนเรียนตัวติดกันหนึบหนับอยู่หอพักเดียวกันห้องเดียวกัน แต่พอเขาเริ่มมีแฟนแต่งงานไปก็ไม่ค่อยได้เจอเพราะอยู่คนละสังคมกัน แต่คุยกันผ่านไลน์หรือโทรหากันแทบทุกวันอยู่นะ ถ้าจะเรียกว่าเพื่อนกันจริงๆไม่ใช่เพื่อนกินเที่ยวเพื่อนผิวๆเราก็มีกันแค่สองคนนี่แหละ ถึงอยู่ห่างด้วยสังคมและหน้าที่แต่ถ้ามีปัญหาหันมาก็เจอกัน จริญญาบอกพอดีกับรถมาจอดหน้าที่ทำงานพอดี หญิงสาวมองนาฬิกาอีก10 นาทีได้เวลางาน เห็นคนมองมาที่รถหรูของเขาเป็นระยะ ดี งั้นอีจีจะต้องลงไปจากรถด้วยท่าสวยๆเริดๆคนที่มันคิดจะนินทาเธอที่ถูกอีพี่อั๋นเทจะได้คิดใหม่ เย็นนี้จะมารับไปฉีดยาคุม จบคำนั้นจริญญาก็โยนกระเป๋าสะพายไปที่ตักของเขา ทำหน้าที่ของคุณได้แล้ว เดินไปส่งฉันตรงหน้าประตูทางเข้า ฉันอยากอวดแฟนใหม่ ว่าคนอย่างฉันน่ะ หาดีกว่าอีพี่อั๋นได้สบายมาก ครับผม หมอนบคว้ากระเป๋าสะพายจริญญามาถือ เปิดประตูรถออกไป ดวงตาคมเต้นระริก เมื่อคนอยากอวดผู้ใหม่ไม่ยอมลงจากรถ เลยเดินไปเปิดให้ แล้วส่งมือไปให้อีกฝ่ายจับ พาเดินไปด้วยกัน ระหว่างนั้นคนที่กำลังเดินเข้าไปในบริษัทก็พากันมอง แต่ส่วนใหญ่จะมองนบ500มากกว่า จริญญาจึงถลึงตาใส่คนที่มองเขาตาปลอย อุ๊ย พี่จี มาเหรอคะ แหม่มคิดว่า